รายงานสัมฤทธิผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้รับการประเมิน นายโกวิท สุพรรณ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนจิกดู่วิทยา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้รับการประเมินได้ริเริ่ม พัฒนา ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ผู้รับการประเมินมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการเป็นไปตามที่ กคศ. กำหนดดังนี้ 1. ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ครูประจำวิชา จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียน จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 5. จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผู้รับการประเมินได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน การนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และในปีการศึกษา 2567 ได้กำหนดแนวทางการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการวิจัย การผลิตหรือใช้สื่อในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยจัดทำโครงการ 1 ครู 1 วิจัย 1 นวัตกรรม 1 PLC และจัดทำ e-portfolio เพื่อเป็นการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคะแนนเฉลี่ยรวมการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าระดับประเทศ ผู้รับการประเมินได้ริเริ่มพัฒนาการดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูครบ 100% ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษาร้อยละ 85 และได้มีการส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ PLC ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแก้ปัญหาของผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนจิกดู่วิทยา ได้จัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจและเป้าหมายของสถานศึกษา ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดให้มีคำสั่งมอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ ให้เหมาะสมระหว่างคนกับบริบทของกลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป โดยการบริหารงานบุคคล บริหารโดยยึดระบบคุณธรรม ในส่วนของการบริหารงบประมาณ และการบริหารทั่วไป ผู้รับการประเมินบริหารจัดการให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้รับการประเมินได้ริเริ่มพัฒนาให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยปฏิบัติตนในการแสวงหาความรู้เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี โดยเข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษ CEFR และมีผลการทดสอบผ่านระดับ A1 ร้อยละ 92 และระดับ A2 ร้อยละ 62 ผู้รับการประเมินได้ริเริ่มพัฒนา วางแผนจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดย Line Application และจิกดู Smart Application และโรงเรียนสามารถดำเนินการตามเป้าหมาย งานระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนร้อยละไม่น้อยกว่าร้อยละ 90 ผู้รับการประเมินได้ดำเนินการจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับการกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัย กรณียกเลิกคำสั่งครูเวรตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทำให้ได้ข้อสรุปและกำหนดเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ ผู้รับการประเมินได้ริเริ่มพัฒนา วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีรูปแบบและนวัตกรรมการบริหารเพื่อพัฒนาสถานศึกษา คือ Spring Model ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ภายใต้คติพจน์ ยืดหยุ่นแต่ทรงพลัง Power of Spring โดยต้องการให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา เกิดทักษะการคิดและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ผู้รับการประเมินได้ริเริ่มพัฒนานำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาดังนี้ 1. การเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ด้วย Line Notify Application 2. การเยี่ยมบ้านนักเรียนด้วยแพลตฟอร์มจิกดู Smart 3. การประมวลผลการเรียนรู้ด้วยโปรแกรม SGS 4. การรับส่งหนังสือราชการด้วยระบบ SMSS องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำบันทึกข้อตกลง MOU สร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดทำมาตรฐานภาระงานเครือข่าย โดยเน้นเป็นระบบ ถูกต้อง สะดวก และทั่วถึง และชี้แจงให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา มีผลการดำเนินงานเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาที่สถานศึกษากำหนดไว้ ผู้เรียนร้อยละ 90 ได้รับการพัฒนาคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน